やっ、ここだ。ミッションを開始します。一狩り行くぞ。
やっ、終了。最高。
好きにはさせん。行くぜ。お前にだけ任せてはおけない。
やるしかないの。さあ、一緒に行きましょう。
一緒に戦おう。
ああ、退屈ね。ああ。どっちの私がいいかなんて、そんなのもちろん決まってるでしょ。
終わらせるぞ。ここだ。終わらせるぞ。
はあ、届いて、邪魔しないで。これで終わらせて。あっちへ行ってて、退屈ね。あっちへ行ってて。
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เห็นคลิปตัวอย่างไหมครับ ว่ามันน่าสนใจและหยิบยกขึ้นมาเล่นขนาดไหนครับนะไอเราก็ไม่อยากจะเล่นแล้วครับโอ้โห mod แต่ละอย่างที่เอามานี่คือ สุดเกิน โอเค เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Mega Man X Dive กันอีกเช่นเคยนะครับนะ เป็น mod ที่ผมค่อนข้างที่จะรอนานเป็นพิเศษนะครับนะนึกว่ามันจะไม่มานะสุดท้ายมันก็มาได้ครับนะจับมือกับMonster X Hunter ครับ ซึ่งผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Monster Hunter นะครับ แต่คือจะบอกว่ามันเท่สุดๆครับนะ เราหยิบยกขึ้นมาวันนี้คือตัวนี้เลยครับนะ ก็คือCrimson Wall Stack Zero นั่นเองครับนะคุณผู้ชมจะบอกว่าเท่มากเลยครับนะ Zero ในร่างนี้ครับ แล้วก็สายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคสุดๆครับนะยืดหยุ่นมากเลยครับ เน้นเป็นการโจมตีแล้วก็ support นะครับ เอาว่ะไหนขอดูรูปหน่อยดิ หืยเท่เกิน เอาว่ะ เหมือนร่างX Dive Armor เลยครับ โอเค ทีนี้เรามาrank up กันเลยดีกว่าครับ Dragon Energy Blast ครับคุณผู้ชมน่าจะแบบโอ้ปล่อยคลื่นพลังสุดจัดประหลัดบอก แล้วก็ Accelerate Impact ครับ น่าจะแบบว่าลดระยะเวลาในการใช้ได้ดียิ่งขึ้น หรือไม่ก็พลังกระทบเนี่ย หรือสร้างความเสียหายหรือประมาณนั้นนะครับ ผมว่านะ rank up กันไปครับ แล้วก็ power increase แล้วก็ mobility ครับ คือ ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดแน่ ๆ เลยว่ะ คุณผู้ชม สงสัยต้องได้ยกขึ้นหิ้งอีกตัวแล้วครับ <laughs> โอเค อัพกันเข้าไปครับผม เอาว่ะ แจ๋วครับ โอเค skill ครับ คุณผู้ชม Crimson Glow ครับจะยิง laser beam ออกไปด้านหน้า สร้าง damage เข้าไปประมาณ170 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ แล้วก็ถูกเป้าหมายแบบระยะไกลครับ หลังจากที่เราจัดการแล้วเนี่ย เลเซอร์จะกระจายออกไปอีก คูณ1 damage คุณผู้ชม เออ โกงปะล่ะ เอาว่ะ ส่วนอันนี้เป็นเจาะเกราะใช่ไหม skill เสริมพิเศษ ผมว่าเปิดโล่ดีกว่า โอเคสุดเลยละนะเผื่อเราโดน damage ไง ยัดลงไปครับ skill ที่2 Crimson Assault ครับคุณผู้ชมจะพุ่งไปด้านหน้าเป็นทางตรงไปหาเป้าหมายนะครับ สร้าง damage 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห เอาว่ะ และเราก็ไม่ได้รับ damage สำหรับการใช้ skill นี้ด้วยนะครับนะ ระหว่างที่เราใช้ skill ก็คือจะไม่ได้รับ damage จากศัตรูเลยครับ อุ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนะ ถ้าไม่ได้รับ damage เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่โล่ดีวะ ใช่ป่ะคุณผู้ชม เราลดระยะเวลาในการใช้ดีกว่า มันน่าจะโอเคกว่าใช้ได้บ่อยๆครับ จัดไป แล้วก็level up เข้าไปครับ แจ๋วเลย โอเค Passive Skill ครับ Dragon Energy ครับคุณผู้ชม มันจะเป็นเหมือนกับหลอด stack นะประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม ทุกๆ 25 วินาทีครับ เมื่อเราใช้ skill โจมตีใส่ศัตรูเป็นครั้งแรกเนี่ย Dragon Energy จะระเบิด damage ออกมาด้วยครับคุณผู้ชม เอาว่ะ น่าสนใจครับ ส่วนนี้ก็ Dragon Energy Attraction ครับคุณผู้ชมเหมือนกับว่าลดระยะเวลาในการใช้ skill Crimson Glow เข้าไป 20% ครับโอ้ยใช้ skill ถี่จัดอันเนี้ยแล้วก็ Crimson Comet ครับ เมื่อเราใช้ Crimson Glow แล้วเนี่ยติดตั้งสถานะของ Dragon Energy นะครับ มันจะลบสถานะทุกอย่างที่เป็นเอฟเฟกต์ของเราเลยครับคุณผู้ชม โอ้เอาว่ะ ก็คือไม่ตายอ่ะ บอกตรงๆอย่างนี้ดีกว่านะคุณผู้ชม Crimson Assault ครับ อันนี้จะเกิดเอฟเฟกต์ทุกๆ 8 วินาทีหลังจากใช้นะครับนะ เมื่อเราใช้ Crimson Assault เนี่ย จะลดเวลาในการใช้ครั้งต่อไป จะลดเวลาในการใช้Crimson Glow นี่ลงไปอีก 1 วิครับ โอ้ เก่งเกิน บอกเลย skill สุดท้ายครับ Evil Star Assault ครับ เมื่อเราเตรียมตัวใช้Crimson Assault นะครับนะใน Dragon Energy เนี่ย มันจะ summon Evil Star เหรอ ดวงดาวปีศาจเงี้ยเหรอ ออกมาสร้าง damage กับศัตรูทุกตัวเลยครับคุณผู้ชมเฮ้ย เอาว่ะ แล้วก็เปิดโล่ให้เราอีกต่างหากนะแจ๋วเกิน โอเค DNA ครับ Dynamic Destruction ครับ เมื่อ Crimson Assault โจมตีเนี่ย มันจะ slow เป้าหมายของเราลดลงไป 37%เลยครับอุ้ย แจ๋วว่ะ Dragon Energy ครับ สถานะระหว่างรอเนี่ย มันจะสามารถป้องกันจากศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะอาวุธหรือเป้าหมายก็คือจะเพิ่มพลังให้เรา 17%ครับ อัพเลยฮิวอีกแล้วครับคุณผู้ชม Star of Despair ครับคุณผู้ชม เมื่อใช้ Crimson Glow แล้วเนี่ย มันจะระเบิดพลังอีกแล้วครับ โอ้โห เอาว่ะเป็นเลเซอร์ดูนะอุ้ยโดนโจมตีจากโจมตีศัตรูทุกตัวจากระยะไกลด้วยครับ เอาว่ะคุณผู้ชม โอ้โหเป็นไงร่อนมาแต่ไกลครับ
好きにはさせん。
โอ้โห เท่ว่ะ อุ้ย ตอนแรกอะผมเห็นก่อนเนี่ย
あの世で待っていろ。
ผมคิดว่าเป็น Mega Man นะ ที่ไหนได้มันคือ Zero นะครับคุณผู้ชม เท่ระเบิดเลยว่ะ เหมือนชุดเกราะ X Dive Armor เลยครับนะ เหมือนตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเหมือนเลย เหมือนเปียบเลย เท่ๆดีครับ
間に合ったか。
เอาว่ะ โอเค ด่านที่เราจะไปเล่นเพื่อดู skill เบื้องต้นนะครับนะ ก็คือขึ้นลิฟต์เลยครับคุณผู้ชม ด่านที่ 25 ครับ ระดับ challenge เจอบอสด้วยครับ นะ
お前にだけ任せてはおけない。
จัดไปเลยครับ รออะไร
奴は
เอาว่ะ โอ้โหถือดาบนี้ด้วยนะเข้ากันสุดๆครับ มาเลย เอาว่ะ เปลี่ยนเลยครับแต่เราจะไม่ใช้ดาบเพราะดาบมันโกงมาก skill ไปก่อนโอ้โหพุ่งพุ่งนี่ครับโอ้โห ยิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้ เอาว่ะอย่างถึกเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ มา พุ่งเข้าไปดิครับ skill คล้ายกันเลยครับนะ เอาว่ะมายิงโอ้โหนี่ไงปล่อยไอ้คลื่นที่บอกว่า Evil Star ใช่ไหมก็คือคลื่นลูกไฟเมื่อกี้ครับไอ้ 4-5 เม็ดเมื่อกี้ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ ได้อยู่นะโอ้โหเปิดโล่ตลอดก็แจ๋วดิครับ มาเลย มาดิพุ่งเข้าไปหาโอ้โห ยิงยิง ยิงเอาดิเอาดิ โอ้โหแรงเกินแรงเกินเอาดิ เลือดแบบว่ายังไม่ทันมองเลยว่าเลือดลดไปบ้างอย่างวะคุณผู้ชม <laughs> มองไม่ทันเลยครับมันฮิวได้ไง เอานี่ไงล่ะยิงไปก่อนยิงไปก่อน โอ้โหมันมีเลเซอร์ยิงออกมาด้วยนี่หว่าท่าพุ่งอ่ะ ชึม ซึมเอาดิครับหนามทำอะไรผมไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมก็ฮิว เอาว่ะ skill ก็ได้อยู่นะ ถึงจะไม่ค่อยต่อเนื่องแต่ก็แรงอยู่นะครับนี่เห็นป่ะอยู่กับบาตกด้วยว่ะ เท่จัด เอาดิครับ เอาดิครับ อุ้ย เชื่อไหมถ้าผมเปลี่ยนดาบนะครับมันจะโหดมากดูดิป่ะพอเปลี่ยนปุ๊บโล่เปิดเลยเป็นไงคุณผู้ชมดู อย่างโกงอะครับบอกเลย เลือดเต็มเลยครับเห็นป่ะ ดาบนี่คือพ่อทุกสถาบันนะผมบอกให้ <laughs> ยังไม่จบกันอีกเลย อ๋อนึกว่ายังไม่จบ เอาว่ะ คือ จะบอกว่า mod เนี้ยอย่างที่บอกต้นคลิปเลยครับผมรอมานานมากเพราะว่าชุดเกราะเขาเท่ไง โอ้โหดูบินกลับฐาน เนาะเป็นไง เอาว่ะ ระดับ challenge เก็บคะแนนความเสียหายหรือ damage นี่นะครับคุณผู้ชมนะด่านของ SK ครับ จัดไป
あの世で待っていろ。
จริงๆต้องดูว่า damage skill เขารุนแรงแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมนะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นใช้ดาบเนี้ยผมว่าน่าจะเอาอยู่ครับไป let's go มา โอ้โหดูท่าเปิดตัวดิโคตรเถื่อนเก็บโล่มา ไป เอาว่ะ ผมจะไม่ใช้ดาบเลยนะครับนะจนกว่าจำเป็นเท่านั้นถึงจะใช้ครับเพราะมันโหดจัดบอกเลย มาเลย X ใคร โอ้โหผมเป็น X ใครผมคงจะงงอ่ะโอ้โห ว่าชุดเกราะทำไมมันเทอะทะละขนาดนี้ อุ้ยอุ้ยมันเอา มันเอามันเอามันเอาว่ะ เอาว่ะ skill อย่างเดียวครับผมนี่ skill อย่างเดียวนะครับ skill อย่างเดียวนะครับ นี่ นี่โอ้โหมันก็มีโล่นี่หว่าเพราะฉะนั้นใช้ดาบก่อนละกันเพื่อ heal ใช้ดาบเพื่อ heal ใช้ดาบเพื่อ heal เอาดิ โอ้โห โอ้โห พุ่งสองต่อ ดูครับคืนดาบเต็มหน้าจอเลยจะหนีทางไหนวะฮะ จะหนีไปทางไหนวะฮะ เลือดเต็มตลอดครับโกงเกิน skill คือไอ้ท่ายิงเนี่ยคือมันเสยขึ้นด้วยนะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นป่ะ บอกเลยถ้าเป็น monster ธรรมดานี่คือโดนทั้ง map แน่นอนครับ เอาดิเอาดิพุ่งไปอีกทีพุ่งไปอีกที พุ่งไปอีกที โอ้โหโอ้โหคะแนนเป็นไงบ้างวะน่ะ จะล้านแล้วครับ จะล้านแล้วครับ เอาดิ มาดิ โลเจอโลโลเจอโลโอ้โหอุกกาบาตตกอุกกาบาตตก <laughs> ยิงแล้วเสย พุ่งเข้าไป เอาดิครับ นี่เสยพุ่งเข้าไปอุกกาบาตตกใส่นี่ไงล่ะอีกทีหนึ่งด้วยความหมันถึกมากใช่ไหมถึกมากใช่ไหมโอ้โห เอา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  เอา ล้านกว่าล้านกว่า โอ้ มาเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับ โอ้โหโอ้โห ฝันขึ้นไป ยิงไม่โดน นี่ไงเอาไปดิ โอ้โหโอ้โหเสย เถื่อนเกิน เอาว่ะ ได้อยู่ครับล้านกว่าแต่ ผมมองว่าโอเคนะแต่ถ้าจะให้เอาเป็น 999 นี่คือน่าจะยากครับน่าจะมีตัวเบเบที่ทำได้คนเดียวครับเพราะ skill แกเถื่อนเกินครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือถือว่าโอเคนะ เอาว่ะ ได้อยู่ครับโอเค เท่ว่ะคุณผู้ชม มาเราไปดูอีกตัวนึงดีกว่าครับนะที่ผมจะนำเสนอครับ อันนี้เป็น Zero ใช่ไหมน่าจะไปดูชุดเกราะ Rockman ครับก็คือตัวนี้ครับคุณผู้ชมนะชาการุอาร์เมอร์เอ็กซ์คุณผู้ชมต้องดูว่าโหดแค่ไหนครับ เอาว่ะโหบินมาแต่ไกล อุ้ย เท่ครับ
一緒に戦おう。
ไม่ทนทานไม่โจมตีไกลแต่ด้านล่างการโจมตีธรรมดา control กับ support นี่คือเต็มหลอดเลยครับ จัดไป เอาว่ะ rank up กันไปครับอุ้ย power increase เอ้ยทำไมท่ามันดูแบบว่าเหมือนพลังด้านมืดไงไม่รู้ครับ เอาว่ะ up เข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียด skill กันครับนะ ถ้าใครรู้ว่าชุดเกราะนี้มาจากตัวอะไรใน Monster Hunter นี่ ช่วยบอกผมทีครับ มันเท่มากเลยอ่ะ โอเค มาดู skill แรกครับรีคิครับคุณผู้ชม เอาว่ะ damage แบบ full range ครับนะ แบบว่าโจมตีทั้ง map แหละ ประมาณนั้นครับ 120 กว่า damage เลยครับคุณผู้ชม โอ้โห แล้วก็เราสามารถเพิ่ม damage สถานะ damage อีก 24% ครับ โอ้โห เอาว่ะ เป็นท่าระเบิดพลังนั่นเองครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เพิ่ม damage เลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เอาลดระยะเวลาดีกว่าได้ใช้บ่อยๆครับ ท่าที่ 2 ครับ ลาคาราเมนเต้ครับ ก็คือ จะ summon ฟิซซี่เหรอ มันคือตัวอะไรวะ ขึ้นพลังเหรอ ออกมานะครับนะ แล้วก็โจมตี damage เข้าไป 210 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม เอาวะBoost Shot มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการยิงอีกคุณผู้ชม damage ทุกตัวเข้าไปแล้วรับแรงกระแทกหรือแรง Impact ครับ เอาวะ ยัดลงไปครับ โอเค skill passive ส่วนตัวครับฟิซซี่ไวรัสครับ เมื่อโจมตีใส่เป้าหมายด้วย skill นี้เนี่ย มันจะ เจาะเกราะศัตรูว่ะคุณผู้ชม เอาดิครับ ส่วนอันนี้ครับ Frenzy ครับคุณผู้ชม เมื่อใช้ skill นี้ครับนะ damage ก็ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอีก 20% ครับ ก็คือ skill ส่วนใหญ่ก็คือจะเพิ่ม damage แหละผมว่านะ แล้วก็ ลูกกระสุนครับ Frenzy Wave Blast ครับคุณผู้ชม เอาว่ะ เดี๋ยวนะมันจะล็อกเป้าหมายเหรอ ทุกๆ 2 วินาทีครับ แจ๋วเลย โอเค อันนี้เปิดโล่ครับ ไม่ต้องสืบก็รู้ครับ ดูจากรูป Hunting Instinct ครับ สัญชาตญาณนักล่าครับ เมื่อโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ย ด้วยทั้ง2 skill เนี่ย skill เนี่ยของเราจะรีมูฟ skill ป้องกันของศัตรูด้วยครับ เอาว่ะ แล้วก็เพิ่ม Movement Speed ให้เราอีก 37% ครับ เจ๋วเลย โอเค DNA ครับ Dragon Armor คุณผู้ชม บวกเกราะเข้าไปแล้วก็ เจาะเกราะของศัตรูครับ แล้วก็Pearl White Dragon ครับ เพิ่ม speed อีกเหรอ เฮ้ย เอาว่ะ ส่วนด้านล่างครับเป็น DNA Combine นะครับคุณผู้ชมนะ ได้มาใหม่ครับ โอเค จัดเข้าไปเรารีได้เรื่อยๆครับ อันนี้ ป้องกัน การโดนเจาะเกราะครับ ไม่เอาอันนี้เปลี่ยนหมุนหมุนหมุนใหม่หมุนใหม่ อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา เจาะเกาะศัตรูมันเข้าไปเลยแหละนี่แหละเจ๋งดีครับ เลือดต่ำกว่า 50% ก็เพิ่ม damage อีก 3% ครับได้อยู่ มันต้องมีจังหวะที่เราเลือดลดบ้างแหละนะอันนี้ก็ได้อยู่ครับนะเพิ่ม damage อีกแล้วครับ เอาว่ะอันนี้ โจมตีใส่บอสครับคุณผู้ชมแล้วก็ลดเขาเรียกนะ เปอร์เซ็นต์ damage ของที่เราจะได้รับเนี่ยอีก 8% ครับเท่ว่ะดูดิเป็นพลังด้านมืดจริงๆครับ มาอีกเช่นเคยครับด่านต่อไป ก็คือด่านนี้ครับ เราอยากดู skill เราต้องมาด่านนี้แหละเพราะว่ามันจะได้ใช้
一緒に戦おう。
skill กันบ่อยๆครับโอ้โหเท่นะ เอาว่ะ แต่มันดูไม่ค่อยอลังการเหมือนในตัวเมื่อกี้นะ <laughs> ไอตัวเมื่อกี้อลังการเกินบอกเลย
行くぞ。
มาว่ะ อุ้ย ไอหลอดล่างคือหลอดอะไรอะ เดี๋ยว นี่ไง ระเบิดพลังว่ะคุณผู้ชมเหมือนท่าX Dive Armor เลยครับ อุ้ย ปล่อยคลื่นพลังที่อยู่ในมืออะคุณผู้ชม เหมือนเวทมนต์น่ะ นี่ โอ้โห โกงว่ะแบบนี้ก็คือโกงอะครับบอกเลยนี่บูเคตบูเคต โอ้โหเอาไป10,000นี่ไงบูเคต อุ้ยมีรูปหน้าขึ้นมาด้วยเหรอเมื่อกี้เนี้ย เอาว่ะ น่าจะ หลอดเต็มอ่ะคุณผู้ชมหลอดเหลืองเต็มแล้วคือน่าจะแบบว่าใช้ damage ได้แรงขึ้นครับไม่ใช่สิใช้ skill ได้แรงขึ้นนะผมว่า โอเคเดี๋ยวลอง นี่ไงเห็นป่ะจริงด้วยครับ มีรูปหน้าเราขึ้นมาเลยครับ เอาว่ะแต่สถานการณ์จริงเราคงไม่ต้องรอให้หลอดเหลืองเต็มหรอกมั้งนะ <laughs> มา หลอดเหลืองเต็มเลยเราใช้ท่าปล่อยบูเคตดูซิมันจะขนาดไหนวะ ปล่อยมันวิ่งมาหาเราเลยให้มันวิ่งมาหาเราเลย โอเค นี่อุ้ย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 ลูกกระสุนค้างด้วยอ่ะ เท่ว่ะ มีอีกไหม โผล่มาเลย โอ้โห นี่บูเคต เอา เอาว่ะ ได้อยู่นะครับ ผมว่าถ้าเอาไปสู้เก็บแต้ม damage นะคุณผู้ชมผมว่าก็เฉยๆนะสำหรับตัวเนี้ย ถ้าดูแล้วนะครับนะเพราะว่า skill เขาอาจจะทั้ง map จริงนะครับแต่คือแค่ว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือสร้างความเสียหายให้กับศัตรู ที่เป็นระดับบอสได้มากเท่ากับตัวอื่นๆนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวอาจจะต้องลองครับนะลองระดับนี้ไปเลยครับเมื่อกี้เราเล่น X ไคไปใช่ไหม เราเล่นตัวนี้เลยครับระดับของโลกใช่ไหมโอเคระดับ challenge ไป
一緒に戦おう。
โอเคลุย มาครับ ไป โอ้โหมันเหมือนมันตัวนี้ไม่ใช่มังกรเหมือนผีเสื้อไงไม่รู้อ่ะ มันมีไหมในตัวเกม original ของ Monster Hunter ครับ คุณผู้ชมถ้าใครรู้บอกผมทีนะมันเหมือนผีเสื้อมากเลยแต่มันมีเขาไง มาเลยครับโอ้โหได้อยู่นะแต่นี่มันมีโล่ป้องกันนี่หว่าลืมเลย เอาไปดิ เฮ้ยมัน damage มันแปลกๆว่ะ เออว่ะ โอ้โห มันบล็อกอย่างเดียวอ่ะผมบอกให้ นี่ ทำอะไรมันไม่ได้เลย เออดูดิเห็นป่ะโอ้แต่นี้แรงอันนี้แรงอันนี้แรง อันนี้แรงไอ้ท่าปล่อยคลื่นแรงจัดเลย นี่แน่นี่แน่ เอาดิเอาดิเราไม่ใช้ดาบก็ได้ไม่ใช้ดาบใช้แต่ skill ก็ได้วะ skill ท่าหมูน่าจะไว้เหมาะกับเจอตัวแบบเจ๋งๆแบบว่าโดนลุมๆหน่อยนะเนี่ยนะท่าเนี้ย ท่านี้ก็คืออัดเน้นๆเลยครับคีติดคี ติดคี เอาดิ เออ ไม่ใช้ดาบนะคุณผู้ชมโล่มาตลอดครับ สาย support บอกเลย เราไม่โดน damage จากมันเลยนะมันก็โดนของเราเนี่ยแหละแต่มันโดนน้อยมากครับ นี่ เอา น่าจะไปเจอถ้าไปเจอกับบิย่านี่คือน่าจะ ได้เรื่องอยู่นะเพราะบิย่าไม่มีโล่ครับอาจจะตายไวกว่าเดิมก็ได้ครับใครจะไปรู้คุณผู้ชมนะเพราะว่าตัวด่านนี้เป็นระดับ challenge ไง เราสร้างความเสียหายให้กับศัตรูอาจจะแบบว่าดูน้อยไปหน่อยครับ สุดจะทนและขอทีเถอะวะ เอา damage เข้าไป damage ดาบเข้าไป เอาเข้าไป จะกันไปถึงไหนวะ โอ้โหตัวเลขนี่ขึ้นถี่เลยครับขึ้นอย่างกระดัชนีหุ้นบอกเลย <laughs> เอา โลจากดาบด้วยแล้วก็โลจาก skill ของเราอีกโอ้โหไม่ต้องลดกันพอดีครับเลือดฮิวจะหัก เอาว่ะ มองไม่ทันแล้วมองไม่เห็นมันเลยอ่ะ นี่ โอ้โหเท่จริงว่ะ โอเค ก็ได้อยู่นะครับนะ เอาว่ะคุณผู้ชมครับ น่าจะพอหอมปากหอมคอกันนะครับนะจริงๆแล้วผมอยากเล่นด่านอื่นมากครับแต่ด่านอื่นเนี่ยมัน เขาเรียกนะมันหมดแล้วนะครับนะอาจจะต้องรอดูว่ามี mod ด่านใหม่มาหรือเปล่าครับถ้ามีก็อาจจะมานำเสนอกันต่อนะครับเพราะว่า collab กับ Monster X Hunter ไม่ใช่มีแค่2ตัวที่ผมนำเสนอนะครับยังมีอีกตั้ง3ตัวหรือ4ตัวนะผมจำไม่ผิดนะแล้ว skill นี่คือเท่ๆทั้งนั้นนะครับนะคุณผู้ชมโอเคอาจจะเป็น part หน้านะครับนะเดี๋ยวจะมานำเสนอกันอีกทีนะครับนะ part นี้แค่ว่า ตอบสนองความต้องการตัณหาตัวเองครับ <laughs> เพราะว่ามันเท่เหลือเกินครับอดใจไม่ไหวครับนะโอเคเดี๋ยว part หน้าก็อาจจะ ต้องดูว่าจะเป็น Mega Man X Dive ไหมเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่กับการติดอารมณ์กับ God of War และล็อกกันอยู่เลยนะครับนะโอเค part นี้เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนนะครับนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day.